Anime Rangers X part 2จากคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการสุ่มหาตัวละคร mythic สุ่มหา buff ลุงและก็อีโวตัวละครอิทาจิขึ้นมาและใน part นี้เราก็จะมาทำการ ผมไม่ทันคิดเลยว่ะไม่รู้เลยว่า part นี้จะทำอะไรดีอะเอาเป็นว่าเล่นให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้นแล้วกันแต่แข็งแกร่งขึ้นนี่ไม่รู้ว่าแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนอะนะแต่คลิปที่แล้วเนี่ยคนดูไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่เลยอะแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำต่อ ถ้าผมขยันนะเอาละเรามาเริ่มต่อจากครั้งก่อนเลยดีกว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปที่ผมดองเอาไว้ประมาณ2อาทิตย์กว่าผมจะมาพากย์จะอะไรก็ประมาณ3อาทิตย์กว่าและนั่นก็คือ3อาทิตย์กว่าที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นรหัสนี้และปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นี้ก็มีโค้ดมาใหม่อยู่ประมาณ3โค้ดก็ทำการใส่โค้ดกันก่อนเลย และพอใส่โค้ดเสร็จและนี่ก็คือเพชรแล้วก็ reroll ทั้งหมดที่ผมได้มาแต่ reroll นี้ก็รวมกับอันเก่าด้วยนะจากนั้นก็ไปทำการสุ่มหาตัวละครเพิ่มกันและตัวละครที่เข้าตู้อยู่ในตอนนี้ก็เป็นตัวละครเซเบอร์ที่ผมอยากได้จาก part ที่แล้วอยู่พอดีเลยงั้นก็ทำการสุ่มหาเลยในการสุ่มหาเซเบอร์ผมหมดเพชรไปประมาณ 2,000 กว่าเพชรแล้วก็ได้ตัวละครเซเบอร์มาและพอได้ตัวละครเซเบอร์แล้วต่อไปก็มาทำการสุ่มหา trait ให้กับมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า65 reroll นี้ผมจะได้ buff ลุงสักลุงหรือเปล่าอะ และในการสุ่ม reroll ในรอบที่ 6 ผมได้ buff มาเป็นทางด้านของ Capitalist มาและในความสามารถของ buff นี้คือลดเงินในการปล่อยตัวลง 50% เพิ่ม damage และเลือด 50% และอีกความสามารถหนึ่งก็คือเพิ่มจำนวนในการปล่อยตัวเพิ่มขึ้นอีก1ตัวโดยปกติแล้วตัวละครเซเบอร์สามารถปล่อยได้สูงสุดแค่5ตัวและถ้าเราได้ buff นี้มาเราก็จะสามารถปล่อยตัวละครได้เพิ่มถึง6ตัวแต่จริงๆ buff มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับตัวมันสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอเอามาเล่นได้อยู่จากนั้นก็มาทำการรับของรางวัลที่ level milestone แล้วก็เอากุญแจที่ได้มามาทำการสุ่มหา stat ให้กับตัวละครเซเบอร์ซึ่งก็ออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แล้วก็มาดูของที่จะต้องใช้ในการ evo ตัวละครเซเบอร์โอ้โห แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วอะโดยเฉพาะ Ancient Power Core เนี่ย แม่ง drop โคตรยากเลย 15% และของที่ผมจะต้องหาก็มีอยู่แค่ 2 ด่าน นั่นก็คือด่านของ One Piece แล้วก็ด่านของ Demon Slayer งั้นก็ไปเริ่มกันที่ด่านของ One Piece ก่อนเลยละกัน และพอจบด่าน One Piece แน่นอนว่าผมไม่ drop Ancient Power Core มา แล้วก็ไปต่อกันที่ด่านของ Demon Slayer และพอจบด่านของ Demon Slayer ผม drop Flame Seal Tag มาแค่อันเดียวเองอะดูแล้วงานนี้น่าจะยาวสุดๆเลย และในระหว่างที่รอ Ranger Stage รีงั้นเราจะไปเก็บ Ranger Crystal ใน challenge กันก่อน และพอเวลา Ranger Stage รีเสร็จก็กลับออกไปหาของ EVO กันต่อ ผมทำการลงวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนในตอนนี้ผมเก็บ Ranger Crystal มาได้ถึง 20 อัน แต่ของที่เหลือนี่ยังไม่ครบเลย ผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนแผนจากการ EVO Saber เปลี่ยนไปเป็นหาตัวละคร S จากการ AFK แทนไม่ดีกว่า ผมว่าหาตัวละคร S มานานเกินไปอ่ะ เปลี่ยนไปเป็นหาตัวละครจากแคปซูลแทนละกัน และเผื่อคุณดูสงสัยว่าผมมีตัวละครแค่นี้สามารถผ่านด่านของอีเวนต์ได้ด้วยเหรอ จริงๆก็ไม่ผ่านอ่ะ ผมเอาอีกรหัสหนึ่งมาแบก ผมว่าคลิปนี้มันจะต้องสั้นมากแน่ๆเลยอ่ะ พยายามจะพากให้ถึง 5 นาทีละกันนะครับ จะต้องเข้าใจว่าเกมนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเน้นไปที่การ AFK ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดูอ่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีแค่ลงด่านหาของ EVO แล้วก็ AFK น่ะหมดแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมลงอีเวนต์อีสเตอร์เนี่ยผมก็ทำการ AFK ด้วยเช่นกัน ก็คือเปิด auto click แล้วก็ให้อีกรหัสหนึ่งมันแบกเพราะถ้าเกิดว่าจะให้ผมเล่นมือเองเนี่ยสงสัยว่าคงจะเบื่อตายก่อนและหลังจากที่ผมปล่อย AFK เอาไว้คืนหนึ่งและนี่ก็คือไข่ทั้งหมดที่ผมได้มา 19,000 แล้วก็ไปทำการแลกแคปซูลให้หมดเลยส่วนแคปซูลที่ได้มาทั้งหมดก็ 190 ฟอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวละครลับออกมาสักตัวหรือเปล่า แน่นอนว่าผมก็หวังว่ามันจะออกตัวละครลับมาให้สักตัวนะเอาเป็นว่าขอลอง test สัก10 ฟองก่อนละกัน ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า อ้าวแล้วเสียงเกมหายไปไหนอะ เกมมันก็ปกตินี่หว่าอ๋อสงสัยน่าจะเป็นที่ map นะครับ เสียงมันหาย ไม่ได้ยินเสียงเปิดไข่โอเคไม่เป็นไรช่างมันฟังแค่เสียงเพลงก็พอ โอ้ยนานจังเลยผมตัดให้เลยดีกว่า สรุปแล้วเกลือขวดและตัวละครที่ผมได้มาจากการเปิดก็จะมีโยชินอน 3 ตัว และรุ่นพี่บันนี่เกิลที่ได้มาอีก 5 ตัว ก็ถือว่าไม่แย่สำหรับ 190 ฟอง ส่วนเงินที่ได้มาจากการเปิดแคปซูลก็เอามาทำการอัพ stat ให้หมดเลย จากนั้นก็มาทำการสุ่ม reroll ให้กับตัวละครโยชินอน และแน่นอนว่าโยชินอนเป็นแค่ตัว support ผมก็เลยไม่ได้หวังว่าจะหา buff ลงให้กับมันคือเอา buff อะไรมาก็ได้อะตอนเนี้ยและสุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ buff โจ๊กเกอร์คือผมไม่มี game pass แล้วมันสุ่มนานก็เลยขี้เกียจแล้วอะพอเสร็จจากการสุ่ม buff ก็มารับของรางวัลที่เลเวล milestone ตอนนี้ผมเลเวลถึง 35 แล้วก็สามารถที่จะรับได้อีก 2 รางวัล และสุดท้ายแล้วเซเบอร์ของผมก็ไม่ได้ทำการ EVO เลย และใน part นี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึง ก็ไม่ผมว่าน่าเบื่อมากเลยอะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือเปล่านะครับเกมนี้ ถ้าเกิดว่าจะทำก็อาจจะต้องรอตอนมันอัปเดตเลยอะแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ด้วยละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ